ตอนนี้พี่อาร์ตี้มีข้อมูลในหัวเยอะแยะจิปาถะล้านแปดจะพูดอะไรก่อนค่ะ ยายเกดสวยมากยายเกดเธอ ปีนี้ขอวีนาก่อนได้ไหมคะ ตุ้ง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  ประกาศประกาศประกาศ ไหว้แหละ ไหว้เลย เกตวลีลูกสาวที่สวยของแม่หัวหินประจวบไฮดี้ลูกสาวอันเป็นที่รักพิมจิ ทุกคน วานเนซ่าเวงรักหมดชอบหมด ไหว้แหละ ให้วีนาเถอะ บอสครับ ไหว้แหละ ถ้าวีนามงอาร์ตี้จะกลับเมืองไทยแล้วก็ไปกราบเท้าบอสหนึ่งครั้งสวยๆ วันนี้พี่อาร์ตี้ดูวีนาพี่จะร้องไห้พี่อาร์ตี้เห็นวีนาแล้วแบบว่า วีนาวีนามีปัญหากับแฟนด้วยแล้วก็ แล้ววีนาแบบว่าวีนาเหมือนไปบ้านใหม่อ่ะเข้าใจไหมฉันเอ็นดูวีนานะวันนี้ฉันแบบว่าฉันสงสารวีนาเธอคือตอนแรกวีนาคิดว่าวีนาจะมาแล้ววีนาจะมงเนาะแบบว่ามาอย่างโปร่งสบายเนาะแต่วันนี้วีนามาแล้วแบบว่าฉัน ฉันสงสารวีนาฉันอยากจะร้องไห้จริงนะ จริงๆฉันพูดเลยฉันบอกว่าถ้าวีนาไม่มงอ่ะด้วยอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าหนึ่งมันเป็นบริบทใหม่แล้วก็ประจักษ์ว่าหนึ่งนะประจักษ์พี่อาร์ตี้ขอสองนาทีได้ป่ะเนาะเดี๋ยวฉันขอทำ moment ก่อนพี่อาร์ตี้ขอ moment แบบจะร้องไห้ก่อนเพราะว่ามันเป็นบริบทใหม่เข้าใจไหมเธอคือตอนแรกวีนามาแบบว่าวีนามาใสๆคือพร้อมมงมากแต่พอพอมา อันเนี้ยฉันรู้เลยว่าสายตาวีนาแบบว่าเหมือนไม่มั่นใจแล้วก็เหมือนมาบ้านใหม่แล้วแบบว่าก็ไม่รู้ว่าใคร นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองเข้าใจไหมเธอเหมือนแบบว่าเป็นพจมานที่ทิวฉลอมมาแล้วก็ ถักเปียมาบอกฉันไม่รู้ฉันจะไปเจอแม่หญิงใหญ่เป็นใครบอกมาทำไมเข้าใจไหมออกไปซะมันเป็นบ้านของฉันเข้าใจไหมเหมือนจะมาเอาสมบัติเข้าใจไหมเธอไม่ที่จะบอกวีนาว่าบ้านแกรนเป็นบ้านที่แบบว่าอบอุ่นเธออาร์ตี้เคยเคยเข้าไปแล้วตอนนั้นน่ะอาร์ตี้เคยไปอยู่ไปแบบว่าไปไลฟ์ไปอะไรเมาส์มอยใช่ไหมไปดูแล้วทุกคนน่ารักมากเธอแม่สุก็คุยสนุกพี่แชมป์ก็น่ารักยิ้มให้ตลอดเลยนะคะช่างหน้าช่างผมสนุกเธอพี่พีเคนี่คือเมาส์มันมาก โพยมิสแกรนสองโพยมิสแกรนอินเตอร์น่ะที่อินโดน่ะสนุกสนุกเธอเมาส์มันมากที่จะร้องไห้จริงวีนาปล่อยสบายๆลูกฉันจะร้องไห้เธอวีนาแบบว่าวีนาวีนาใช้วีนาบอสเธอไปฟังบอสพูดนะบอสก็ดูออกบอสก็มองว่าเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องสนใจใครเข้าใจไหมนั่นแหละเพียตี้ก็ส่งกำลังใจให้วีนานะคะให้วีนาทำให้เต็มที่เลยนะคะให้วีนาทำให้เต็มที่นะบอกเลยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องมาคิดว่าอุ๊ยบอสไม่เอาวีนามงหรอก บอสเอาลูกสาวบอสเขาจะไปเอาลูกสาวเวอื่นมงทำไมใช่ไหมวีนาผ่านแม่แดงมาผ่านแม่ปุ้ยมาบอสไม่เอาหรอก อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปเอาความ negative เข้ามาในตัวเอง ฉันเชื่อว่าบอสอะทุกอย่างอยู่ที่หน้างาน fair game ถ้าทำถูกใจบอสน่ะรับรองเอาไปเลยนะคะพี่อาร์ตี้อยากจะร้องไห้จริงๆนะพี่อาร์ตี้ดูวีนาแล้วบอกว่าวีนาให้สัมภาษณ์วีนาเจออะไรมาเยอะมากวีนาไม่ใช่ญาติฉันไม่ใช่อะไรฉันแต่ว่าทำไมฉันเอ็นดูชีจังเลยอ่ะเนาะอืมนะคะพี่อาร์ตี้บอกเลยว่าวีนาฉันเข้าใจค่ะวีนาเครียดทุกคนเครียด เอฟ ซี วีนาเครียดเพราะว่ามันคือ culture ใหม่บ้านใหม่อะไรใหม่แต่ว่าอย่างที่บอกไปไงว่าบอสมาถึงทุกวันนี้ไม่ธรรมดาบอสนี่คือที่สุดแล้วบอสผ่านอะไรมาเยอะบอสไม่ใช่แบบว่าปูมาสวยๆบอสชีวิตเขาผกผันผ่านอะไรมาเขามองออกเพราะฉะนั้นพี่อาร์ตี้อยากให้วีนาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยนะรักวีนานะคะสู้ๆนะคะหญิงพี่อาร์ตี้จะทำได้แค่นี้ละค่ะอยู่ที่ตัวหนูแล้วนะคะอย่างที่บอกไปไงว่าจักรวาลหาอะไรแม่แอนบอกแล้วแล้วบอสก็ไม่เปลี่ยนบทบริบทแน่นอนจักรวาลหาเพื่อนหญิงพลังหญิงเหมือนเดิมค่ะหา empowering แบบว่า inspire คนวีนาเนี่ย inspire คนได้ดีเลยกลับไปนั่งคิดว่าตัวเองผ่านอะไรมาแล้วก็บอสบอกว่าเอ่อหาคนที่ตอบคำถามหน้างานโดยที่ไม่รู้คำถามมาก่อนว้ายถามปุ๊บตอบปั๊บได้เลยค่ะง่ายๆเลยนะพี่อาร์ตี้ส่งวีนาแค่นี้เลยจริงๆนะที่เหลือเป็นของวีนาแล้วฉันดูวีนาฉันจะร้องไห้ทุกคน welcome ค่ะ the one and only ราชินีแห่งทีวีไม่ใช่ค่ะไม่มีแล้ว the one and